เอาละนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Valorant นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 12 ทาง Valorant ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ episode ที่ 4 นะครับผม เรามาดูการอัปเดตกันดีกว่านะ patch note 4.0 นั่นเอง สำหรับอย่างแรกเลยนะครับผม agent อัปเดตครับแน่นอนว่า ทาง episode ใหม่ของ Valorant ก็ต้องมี agent ใหม่มานั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นทางตัวของ Neon นั่นเองให้เราได้ปลดล็อกเล่นกันนะครับผม โดยหรือถ้าใครนะครับรีบนะครับไม่อยากเล่นนะครับก็คือ 1,000 Valorant Point นั่นเองนะฮะ หรือก็คือสามารถเล่นเก็บได้นะครับผม XP นะไม่นานคิดว่าไม่นานนะครับผมเพราะว่านี่ทาง quest รายสัปดาห์ก็ให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ทำ quest รายสัปดาห์ 3 อันครบก็จะได้ 75,000 ก็ปลดได้ประมาณ 2 เวลครึ่งนะ3เวลมันใช้ 90,000 อะ ก็กว่าจะปลดได้ 3 ตาก็น่าจะเล่นจนน่าจะปลดขั้น 3 tier 3 พอดีแล้วก็ อาจจะอีก week นึงก็ประมาณ 2 week ไม่เกิน หรือเล่นบ่อยๆก็อาจจะ week เดียวเสร็จเลยก็ได้ สำหรับการอัปเดตอย่างต่อไปนะครับผม มารีอัปเดตก็คือเป็นอัปเดต weapon ก่อนนะเป็นมารีนะครับอย่างแรกคือมีด คลิกขวาของมีดนะครับผม เป็นการฟันแบบรุนแรงนะฮะก็ จะมี hitbox ที่มากขึ้น 1.5 เท่านั่นเอง แล้วก็ สำหรับคลิกซ้าย ก็จะคงมี hitbox ที่ใหญ่กว่าคลิกขวา แล้วก็ระยะที่จะไกลกว่าด้วยแต่ การโดนนะครับผม ก็จะโดนแค่ตัวที่ใกล้ที่สุดนะฮะแล้วก็อยู่ตรงกลางของมีดเรานั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ยังคงต้องใช้ความแม่นยำในการแทงมีดอยู่ดีนะฮะ ก็คือเกมนี้ก็ยังคงไม่ได้สนับสนุนมีดขนาดนั้นนะฮะ โบนัสนะครับ Knifing Wall now instant feedback when slicing wall เหมือนแบบว่าเป็นแค่ปรับเรื่องการฟันกำแพงให้มันดูแบบ ดูดีอะมั้ง <laughs> แค่ต่อไปนะครับ ปรับ Spectre นะว่า Firing Error Pre-fire หรือแบบว่ากระสุนจะเริ่มมั่ว หรือก็คือเริ่มดีดแบบดีดแรงๆอ่ะ ก็คืออย่างตอนแรกนะครับผมปรับตอนแรกแรงดีดของ Spectre ที่กระสุนจะไม่ตรงเป้าแบบกระจายจัดๆนะ ก็คือจะเริ่มที่กระสุนนัดที่ 4 นัดที่ 7 และนัดที่ 10 ตามลำดับนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเหลือเพียง 3 6 และ 8 ก็คือยิงนิดเดียวก็คือกระสุนไปแล้วกระสุนไปมั่วเลยนะฮะ Spectre ต่อไปก็คือเพิ่มแรงดีด เพิ่มการดีด เพิ่มการกระจายของปืนเวลาวิ่ง วิ่งยิงกระโดดยิง หรือสถานะที่แบบว่าไม่ใช่หยุดยิงธรรมดาอะไรแบบนั้น จาก 1.2 จากแรงดีด 1.25 เป็น 1.5 ซึ่งก็คือการ nerf วิ่งยิงนั่นเอง แล้วก็การสเปรย์ที่กระสุนจะ ดีดแบบซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ ปกติเหมือนว่ามันจะลั่น 8 นัด แล้วมันก็จะเปลี่ยนทิศลั่น 8 นัดเปลี่ยนทิศ อันนี้เหลือ 5 นัด ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น Lowering time to switch your from ก็น่าจะ แบบว่าการแบบเปลี่ยนทิศปืนมันจะเร็วขึ้นนะ คิดว่า สรุปโดยรวม Spectre nerf ครับ nerf วิ่งยิง แล้วก็ ยิงธรรมดาก็ nerf นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการ nerf ของ Spectre ให้เล่นยากขึ้น แต่ก็มีคนวิ่งยิงอยู่ดีเชื่อผมนะ <laughs> Ares นะครับผม Ares เปลี่ยนการ ที่ว่ายิ่งยิงยิ่งเร็วขึ้น เป็น ความเร็วคงที่ที่ 13 เท่าโอดิน เก่งมากๆ ถ้าไม่โดนสวนหัวก่อน ผมไปลองมาแล้วเกมหนึ่งคือ Ares มันน่าเกลียดมาก แล้วถ้าเป็นมุมที่แบบว่าเขายิงกลับมายากๆอะ ใน rank ระดับที่แบบว่าเจอคนสูสีกันนะแล้วแบบ fire rate หัว headshot มันไม่ได้สูงขนาดนั้นก็คือ Spectre Ares เก่งมากไม่ใช่ Spectre ด้วยที่มันปืนมันไม่แพงด้วย 1,550 ก็เรียกว่าเขาแทบจะสนับสนุนให้เล่น Ares มากกว่า Spectre เลยก็ว่าได้นะในระยะไกล แต่ระยะใกล้หรือกลาง Spectre อาจจะดีกว่า ต่อไปคือ Guardian Guardian คือลด แรงดีด จากการซูม ปกติซูมอ่ะมันจะดีดแบบค่อนข้างสูงนะ แล้วเหมือนนะ น่าจะ nerf ให้แบบว่ามันยิงง่ายขึ้นนะ ซูมเพื่อให้เหมาะกับว่าปืนอ่ะมันเป็นปืน tap หรือยิงไกลอะไรแบบเนี้ย มันดีขึ้น ส่วนต่อไปก็คือเหมือนแบบว่า เพิ่มการยิงก่อนที่จะแบบว่า เพิ่มการยิงพิเศษ กระสุนพิเศษก่อนที่จะ ปรับเป้าอ่ะ ก็คือ reset เป้า เหมือนแบบว่าน่าจะเพิ่มจำนวนกระสุนยิงอย่างเช่นปกติได้2นัดแล้วก็จะดีด อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ จะ reset เป้าใช่ปะ อ่ะยิงได้อีกนัดที่3อะไรแบบนี้ โอเค ต่อไปปืนนี้ปืน Bulldog buff มา fire rate จากปกติ 9.5 เพิ่มเป็น 10 พอจะเป็นปืนที่ เป็น Bind ควบคู่กับ Guardian เลยใคร trap ไม่แม่นเราชอบสเปรย์ Bulldog ก็เป็นตอบโจทย์เหมือนกัน 10 ไม่แย่ แต่ก็อาจจะสู้กับ พวก Phantom และ Vandal ยาก แต่ถามว่า ถ้าไม่มีตังค์จริงดีไหมดี เพราะโดยส่วนตัวคือผมเป็นคนที่ชอบ Bulldog อย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันค่อนข้างแบบ มันเป็นความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกว่า มันเป็นปืนที่แบบ มันดูยิงแล้วนิ่งอะ <laughs> ไอ้เพราะปืนมันดูเบาเลยมันแบบแล้วมันชักแบบเดียวอะไรแบบนี้ แล้วก็ คลิกขวา buff จากปกติต้องใช้จุด4วิถึงจะ reset เป้าให้มันตรง เหลือ 0.35 ในเกมนี้การ reset เป้า เสี้ยววินาทีก็มีผล เพราะว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบจังหวะ timing เราอาจจะยิงได้รัวขึ้นอะไรแบบนี้ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับปืนการอัปเดตของปืนซึ่งก็มีเท่านี้ 5 ชนิดนะมีมีด Spectre Ares Guardian Bulldog สรุปให้อีกทีก็คือมีด buff hitbox Spectre nerf แรงดีด Ares buff fire rate Guardian buff แรงดีดนิดหน่อย ส่วน Bulldog buff fire rate buff reset เป้า คลิกที่ scope ถือว่าดี ต่อไปนะครับจะเป็น map update นั่นเอง map update นี้ก็จะไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้ดูใน map เอา ก็คือเป็น ด่าน Bind กับ Breach โอเคครับสำหรับจุดที่ปรับใน ทางของด่าน Bind นะครับผมจุดแรกเลยก็จุดแรกเลยแน่นอนก็คือเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นกล่องที่ตอนแรกเป็นกล่องสูงๆที่เสกจาก Brood War นะครับ ตรงนี้นะ Sage หรือหมอจะกันให้เข้า site ยากขึ้น เพราะว่า นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ เพราะว่า พอเสก Brood มาก็สามารถขึ้นตรงนี้ผ่านได้อยู่ดีนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือฝั่งกันก็จะค่อนข้าง buff ให้ฝั่งบุกนะ เพราะว่า ใช้ ทาง A short ตรงเนี้ย หมออ่ะ ถ้ามีหมอปุ๊บ แล้วมากันกำแพงอ่ะ แล้วยิงไม่ทันอ่ะ หรือแบบว่าคือยังไงก็ต้องเคลียร์กำแพงก่อนอ่ะ แต่ตอนเนี้ยไม่ต้องเคลียร์ข้ามได้เลย ถือว่าเป็น buff ที่โอเค ในทางกลับกันหมอสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นการ boost รออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ แต่ก็คือ buff nerf แบบไม่ให้หมอกันแล้วแบบเข้ายากเกินไปจากทาง short แล้วก็มีกล่องตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ รู้สึกด่าน Bind นะครับผมจะมีแค่นี้นะ เท่าที่ผมเห็น ก็ สำหรับด่าน Breach นะครับผมปรับค่อนข้างเยอะมากๆเลย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ A site มีกล่องนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมสำหรับบางคนก็อาจจะได้เห็นทางคลิปของชาวต่างชาติ หรือคนต่างประเทศบางคนนะครับผมได้ทำการเล่นใน เซิร์ฟเขาหรืออาจจะเป็นเซิร์ฟ beta มาก่อนแล้วนะก็คือจะมีกล่องนี้นะครับผมแล้วก็มุมแอบที่กว้างขึ้นสำหรับทางออก A ตรงนี้นะครับผมแต่ในทางกลับกันนะครับทางเข้าแคบมาก คือทางเข้า A ตอนนี้แคบมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่ยากสำหรับโอเปอเรเตอร์ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็คือจุดนี้ตอนแรกเป็นกล่องให้ยิงทะลุได้ตอนนี้ก็คือแอบสมบูรณ์ได้เลยครับ ต้องเข้ามาเช็คหรือแบบว่าหาอะไรเข้ามาเช็คที่มุมนี้เท่านั้น เป็นมุมแอบอีกมุมหนึ่งที่ว่าต้องเช็คนะครับผมตรงนี้ โอเคแล้วก็ พีระมิดเหมือนเดิมเนาะอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับตอนแรกนะครับผม มันจะเป็นเนินแบบนี้ แล้วไม่ใช่น้ำแต่อยู่ตรงนี้ตอนนี้กลายเป็นระดับเดียวกันและสามารถวาง spike ได้ด้วยประเด็นคือวาง spike ได้ด้วยนะทุกคนมุมนี้ แล้วก็แอบได้ สุดปะ นาน ต่อไปก็คือกล่องนี้นะครับผมตอนแรกที่เป็นเพียงแค่กล่องตัวนี้เล็กๆเอาคอนเทนเนอร์ มาวางแล้วและทำให้ ข้อได้เปรียบของฝั่งการตรงณจุดนี้ก็คือ มันเห็นทะลุ Pit Viper เพราะฉะนั้น Viper อาจจะไม่ใช่ smoke ที่แบบว่าการันตีเสมอไปแล้วว่า มันปิดบัง site ได้แน่ๆเพราะว่ามันตรงนี้มันเห็นแล้ว เนี่ยตรงนี้เห็นส่วนที่อัปเดตอีกทีนึงก็คือจะเป็นทาง site B นี่นะครับผมมีกล่องตัวนี้เพิ่มขึ้นมาจากวงเวียนตรงกลางนะครับและมีกำแพง ทางฝั่งของ Defender Side และพร้อมมีกล่องตัวนี้นะครับผมให้ ทั้งฝั่งกันและฝั่งบุกไม่ได้พีคง่ายๆกับกำแพงตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของการปรับด่าน Breach นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีกำแพงด้านหลังนะครับผมมีกำแพงตรงนี้ โซนนี้นะครับมีกล่องตัวนี้นะครับแล้วก็มีกล่องตัวนี้ มีกล่องทางกำแพงด้านยาวทาง CT อาจจะพาไปดูนิดนึงแล้วกันว่าข้อมูลที่เขาให้นอกจากการปรับแมปมีอะไรบ้าง เรื่องการปรับแล้วนะครับ เริ่มที่ 4.0 นะครับว่า จะ อันเนี้ย เหมือนแบบว่า จะแค่ไปเล่น Unrated ครบ10ตา แล้วมาลง rank กับเพื่อนเหมือนพยายามจะกัน smurf แหละ ไม่ได้ ต้องเลเวล 20 ก่อนถึงจะลง rank ได้ แต่ถามว่า แล้วไงอะ แล้วก็ ลงโทษ rank นะฮะ 5 stack เป็น stack การลงโทษของ rank ที่ต่างกัน คือถ้าปกติอ่ะ มันจะรับแค่ rank ต่างกันแค่ขั้นเดียวใช่ไหมก็คือ Silver เล่นกับ Gold Gold เล่นกับ Plat Silver เล่นกับบอลอะไรแบบนี้แค่นี้ แต่ถ้าข้ามขั้น อย่างเช่น Silver เล่นกับ Plat ด้วย แล้วก็มีโกด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะหักแบบหักทิ้งไปเลย แล้วบวกน้อยมาก แต่อันนี้คือเปลี่ยนเป็น stack กันนะฮะ ระหว่างแบบ อ่ะ อาจจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นกดได้ หาห้องได้ แต่ว่า ลด rank ลงนะ แบบมันจะไม่เพิ่มหรือลดเยอะนะ อะไรแบบนี้ จากตอนแรกลด 50% ใช่ไหม เขาบอกว่าเมื่อก่อนลด 50 ตอนนี้จะเป็นประมาณว่า stack ละ 25 อะไรประมาณนี้ คืออย่างสมมติปกตินะครับผม rank ที่ rank เราเล่นปกติบวกประมาณ 20 ตอนนี้ถ้าเราข้ามขั้น rank 1ขั้น ก็คือ ข้ามขั้น rank ที่นี่คือไม่ใช่ไล่เรียกกันอย่างเช่นเป็น Silver กับ Platinum ก็อาจจะเหลือสักบวก 15 อะไรประมาณนี้ ใช่ บวกประมาณ 15 จากบวก 20 ก็ถือว่าทำให้ rank ที่แบบมันไม่ได้ต่างกันมาก ยังพอเล่นด้วยกันได้ แต่ว่าก็ยังขอบทลงโทษว่าแบบ เผื่อระบบสุ่มอ่ะ มันไปสุ่มเจอที่แบบว่า มันไปเจอระดับ Silver Gold ที่แบบว่า Plat มันได้เปรียบเกินไปอะไรอย่างงี้ ขอลด rank หน่อยแล้วกันอ่ะ ก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าโดยรวมก็คือ ตอบโจทย์ของผู้เล่นแหละว่าแบบอยากเล่นกับเพื่อนที่ rank มันก็ดูไม่ได้ห่างกันเกินไป แต่ทำไมแบบ เล่นแล้วไม่คุ้มเลยอะไรแบบนี้ ก็พอรับได้นะ โดยรวม มีปรับอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะเห็นผลขนาดไหน ทุกคนก็ลองสังเกตเอาเองนะว่า เขาบอกว่า แล้วก็แก้ไขบั๊กเล็กน้อย จะลดโอกาสการเจอแมปซ้ำ ลองไปดูเอาเองนะว่าเขาลดจริงเปล่า <laughs> อันนี้ไม่สามารถตอบได้นะฮะ แล้วก็แก้ไขบั๊กเล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับที่เหลือ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดต patch 4.0 ของเกม Valorant ประจำวันที่ 12 นะครับผม หรือทางเวลา 14 นาฬิกาของ Pacific Time นั่นเองนะฮะ ก็ 14 นาฬิกาของวันที่ 11 ของ Pacific Time นั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมผมนะครับผม M Mystery นะครับ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้า กับคลิปอะไรก็ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย See ya.